สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับตูนพิมพ์ปวีนะคะ กับช่วง 2 Minutes with ตูนค่ะ ยากอะ นี่ในหัวคิดมิสแกรนด์ไปแล้วนะ ในหัวคิดแบบสวัสดีค่ะ ตูนพิมพ์ปวี <laughs> คิดว่าน่าจะแปลว่า น้องผู้เป็นที่รักค่ะ อันนี้ตลกมากฉายาว่ากล้วยค่ะ story มันคือตอนที่ตูนอยู่มหาลัยใช่ป่ะคะแล้วก็ เหมือนแบบก็จะมีแบบรุ่นพี่ที่เป็นแบบเด็กพละเด็กวิศวะอะไรเงี้ยชอบมาแซวแล้วคือตอนนั้นนั่งกินกล้วยอยู่แบบริมฟุตบาทอะไรเงี้ยคืออยู่สวใช่ป่ะคะแล้วก็ เขาก็มาถามเพื่อนเราก็รู้สึกว่าแบบ ความคาดหวังคือเขาต้องคิดว่าแบบชื่อเราต้องน่ารักมากแบบดูแบบว่าหน้าแบบเด็กๆใสๆแบบน้องใหม่เข้ามาอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยบอกว่าอ๋อไอ้นี่ชื่อกล้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็แบบฮะทำไมถึงชื่อกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนตูนก็อาจจะแบบมีความสุขพอรู้สึกว่าแบบชื่อกล้วยมันเป็นชื่อที่ตลกแล้วคงจะไม่เหมาะกับตูนอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะให้ฉายานี้ไปให้แบบแกชื่อกล้วยอะไรเงี้ยค่ะ เคย search วิกิพีเดียครั้งหนึ่งเพราะว่าอยากรู้ว่าในนั้นอ่ะเขาเขียนส่วนสูงเราว่าเท่าไหร่ ก็เป็นที่ถูกใจค่ะเพราะว่าเขียนว่า165ค่ะ มีค่ะ อันนี้ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือมิกกี้เมาส์ค่ะของใช้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างเราอะมีความเกี่ยวโยงกับมิกกี้เมาส์หมดจนหลังๆก็คือแฟนคลับก็เวลาจะให้ของขวัญอะไรก็จะให้เกี่ยวกับมิกกี้เมาส์จนตอนนี้คือมิกกี้เมาส์แบบเต็มบ้านแล้วค่ะ ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะติดตามละครเกมล่าทรชนนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่ ตูน บู๊หนักที่สุดแล้วก็แบบดราม่าที่สุดค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะแบบติดตามชมว่าบทบาทจากที่ตูนเคยเล่นมาเนี่ยเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาขึ้นน่าสนใจขึ้นมากกว่าเดิมขนาดคนเล่นยังสนุกขนาดนี้นะคะตูนก็เชื่อว่าคนดูจะต้องสนุกแล้วก็อินไปกับตูนแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากลลิสานะคะเข้าไปอยู่ในดวงใจทุกคนด้วยนะคะ